สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ยังคงพาเที่ยวชม สวนพฤกษศาสตร์หลวง Royal Botanic Garden Sydney นะคะ เป็นสวนที่มี มานานยาวนานกว่า 200 ปี มีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล100 กว่าไร่ ด้านหนึ่ง จะติดกับ โอเปร่าเฮาส์แล้วก็ จะมองเห็น สะพานฮาร์เบอร์ อยู่ใจกลางกรุงซิดนีย์นะคะ เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มีความ สงบ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขา สงบร่มรื่น มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ในแต่ละปีมากมาย แล้วก็ ประชาชนผู้คนท้องถิ่นก็ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ เดินมาเจอ ต้นบอน แต่ว่า ไม่ทราบสายพันธุ์นะคะเพื่อนๆคะสูงประมาณ2 เมตรนะคะ2 เมตรกว่าค่ะ สูงสวยมากสะดุดตาเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นกาเมียลิลลี่เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดขึ้นตามป่าชายฝั่งของรัฐนิวเซาท์เวลส์แถบ ซิดนีย์นะคะ เวลาเดินทางเข้ามาซิดนีย์นั่งรถไฟมาก็จะเห็นต้นนี้เต็มป่าไปหมดแล้วก็มีดอกสวยงามสีแดง สร้างภูมิทัศน์ได้ โดดเด่นสวยงามทีเดียวค่ะ สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ก็ มีการปลูกอนุรักษ์ พันไม้ ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศออสเตรเลียมากมายนะคะ บางชนิดก็ใกล้จะสูญพันธุ์ก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้ ในสวนพฤกษศาสตร์หลวงแห่งนี้ค่ะ Royal Botanic Garden Sydney ดูความร่มรื่นนะคะเพื่อนๆคะมองไปเห็นเมื่อสักครู่จะเห็น เนี่ยค่ะ มหาสมุทรแปซิฟิกเดินไปอีกสักนิดนึงก็จะเป็นโอเปร่าเฮาส์ มี location ที่โดดเด่น ที่เห็นดอก Bird of Paradise สวนแห่งนี้จะมีนก มากมายหลายสายพันธุ์นะคะ ส่งเสียงร้องตลอดเวลา มีความเป็นธรรมชาติ สมบูรณ์มากค่ะ นี่ค่ะ Bird of Paradise ที่พยายามซูมกล้องให้ดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ ที่เห็น ในซิดนีย์เนี่ยค่ะ ใน รัฐนิวเซาท์เวลส์ จะเห็นสองสายพันธุ์ค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะมีใบที่พบเห็นอยู่ทั่วไปเนาะ แล้วที่เห็นกอเนี้ยค่ะ จะแทบมองไม่เห็นใบ จะมีแต่ก้านใบส่งขึ้นมา บางกอเวลาออกดอก ดอกสีเหลืองส้มเด่นมากค่ะ นี่ค่ะ กอนี้ยังไม่มีดอก ใบก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เท่าที่เห็นนะคะ Bird of Paradise ที่นี่นะคะ จะมีสองสายพันธุ์ แต่ว่าที่ปลูกเยอะสุดก็จะเป็นสายพันธุ์ที่พบเห็นทั่วไปที่มีใบ สมบูรณ์ กอใหญ่จะเป็นแบบปลูกแบบกอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ คลิปนี้นะคะ เด่นตรงต้นนี้อีกเหมือนกันค่ะ ต้นฟิกัสแมคโคฟิลา ก็อ่านจะ เขียนชื่อไว้ให้ชื่อต้นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่แปลกมากค่ะ ต้องขออภัยด้วยที่เวลาอ่านแล้วก็ไม่เสียสำเนียงไม่ชัดเนาะ เป็นต้นไม้ที่มีหลายต้นในต้นเดียว ใบคล้ายๆใบโพบ้านเรา แล้วก็แผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่มากค่ะ เขาจะเป็นมีรากอากาศใหญ่ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูใกล้ๆก็จะเห็น เวลา มีรากอากาศโผล่ออกมาปุ๊บ เขาจะเอา ไม้ไผ่มาปักลงดินแล้วก็ มัดติดกับ รากอากาศที่เห็นสองลำเป็นลำไม้ไผ่ที่เริ่มมีรากอากาศออกมา เขาก็จะเอาไม้ไผ่มาปักลงดินแล้วก็ให้รากอากาศห่อหุ้ม รากอากาศก็จะ เนี่ยค่ะนี่คือรากอากาศอีกรากหนึ่งของเขานะคะ ที่หุ้มไม้ไผ่เอาไว้ แล้วก็ แทงลงไปในดินก็เหมือนกับเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเขามี ลำต้นแม่ต้นเดียวแล้วก็แทงรากอากาศออกมาหลายๆต้น เป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุด ที่เกิดที่ค้นพบครั้งแรกที่เกาะลอสฮาวเป็นเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งที่ อยู่ในเนื้อที่ในพื้นที่ของรัฐนิวเซาท์เวลส์ เนี่ยค่ะที่เป็นไม้ไผ่นะคะเพื่อนๆคะที่รากเขากำลังห่อหุ้ม ที่นี่จะให้ความสำคัญกับ ต้นไม้ เป็นเหมือนประติมากรรมชั้นเยี่ยมเลยนะคะ สวยงามพูดผิดพูดถูกนะคะเพื่อนๆคะก็ขออภัยด้วยนะคะ ไปเที่ยวป่าหลายครั้งแต่ว่ายังไม่ได้ทำตัดต่อคลิป ก็จะเห็นต้นไม้รูปทรงแปลกๆ แล้วก็เขาไม่ได้ตัดออกนะคะ ไม่ได้ตัดออกจากทางเดิน จะคงไว้อย่างนั้นแล้วก็สวยแปลกตามาก แล้วก็จะมีนกเยอะมากนะคะ ที่นี่เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์มาก นี่ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ๆเมื่อสักครู่นะคะ เป็นชื่อที่ไม่คุ้นชินเวลาจะอ่านก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าจะลงชื่อไว้ให้ใต้ภาพเขาแล้วก็เดิน มาริม
You swim or dolphin?
อีกฝั่งหนึ่ง
Dolphin.
เดินไปสักนิดนึงก็จะเป็น
The dolphin.
โอเปร่าเฮาส์แล้วก็ที่เห็นเป็นป่า จริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลแต่ว่าวันที่มาเที่ยวคลิปนี้ทำนานแล้วนะคะ มาเที่ยวตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาแล้วค่ะ คลิป